สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะที่สมัยจะมาดูให้สำหรับทุกๆลัคนาราศีเลยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ สาระสำคัญของคุณคืออะไร สรุปแบบเอาเนื้อเนื้อเอาเน้นๆมาเลยนะคะ ว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำสิ่งที่คุณจะต้องรับมือมีอะไรบ้างนั่นเองค่ะคิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภนะคะ ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพฤษภสามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบ หรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤษภาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยประมาณนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเรามาดูกันเลยว่าสรุปสาระสำคัญเนื้อเนื้อเน้นๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคุณนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภสมัยต้องใช้คำนี้ค่ะว่าอะไรที่มันผ่านมาแล้วขอให้ผ่านพ้นไป ปล่อยวางให้ได้นะคะ ปล่อยวางให้ได้นี่คือ keyword สำคัญของคุณ คุณต้องรู้จักปล่อยวางเพื่อที่จะดำเนินชีวิตต่อไป เพื่อที่จะก้าวเดินต่อไปนะคะ อะไรที่มันควรจะจบให้มันจบลงเลยนะ อะไรที่ควรจะเลิกก็ให้เลิกลงไปได้เลยค่ะ สมัยหมายถึงทุกเรื่องนะ ไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องความรักค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินทะเลาะกับคนที่บ้าน หรือแม้แต่เรื่องความรักเรื่องส่วนตัวด้วยเช่นกัน ถ้าใครมีปัญหาขอให้จบภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และหลังจากนั้นคุณควรจะ move on ใช้ชีวิตของตัวเองต่อไปพัฒนาต่อยอดต่อเติม ในด้านของงานในด้านของเงินให้มันเกิดความมั่งคั่ง มั่งมีมากยิ่งขึ้นค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอให้ช่วงต้นเดือนเป็นช่วงจังหวะที่คุณเคลียร์ตัวเองให้ได้ค่ะ ควรที่จะรู้แล้วว่าคุณจะเอายังไงต่อกับชีวิต คุณเจอทางไปหรือยัง คุณจะทำยังไงต่อ คุณจะก้าวซ้ายหรือคุณจะก้าวออกทางขวา ขอให้รู้ลู่ทาง ขอให้รู้ทาง ขอให้รู้ทางไปแบบเร็วๆนะคะ และหลังจากนั้นถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภได้ต่อยอดได้พัฒนาสิ่งใด มันจะไปได้ไกลค่ะความรักก็เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามันไปกันไม่ได้ ขอให้รีบจบทันทีค่ะ ให้จบก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ นะ แต่ถ้าไปได้ก็ให้รู้ว่ามันไปต่อกันได้ จะได้ช่วยกันทำมาหากิน จะได้ช่วยกันเดินหน้าพัฒนางาน พัฒนาชีวิตของกันและกันไปได้ยาวๆค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะว่าชาวลัคนาราศีพฤษภต้นเดือนเป็นช่วงที่คุณจะต้องคิด เป็นช่วงที่คุณจะต้องพิจารณาในหลายๆด้านค่ะ แต่หลังจากที่คุณคิดหรือสรุปกับตัวเองได้แล้ว หลังจากนั้นคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไร มันจะมีเกณฑ์สำเร็จ อย่ารีรอ เพราะช่วงนี้มันคือจังหวะที่ดี ถ้าคุณไม่เริ่มทำตั้งแต่ปีนี้ สมัยไม่ทราบเลยนะว่าอีกกี่ปีมันจะเจอจังหวะดีแบบนี้นะคะ ขอให้ลุยขอให้เริ่มได้เลยค่ะ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นปีที่เฮงรวยปังของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ